ขอโทษนะน้องสาวแปะจิ๋มแปะจิ๋ม เอาวิ่งแล้ววิ่ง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  ปีจิ๋มไม่ <laughs> จิ๋มบิน อีผู้ชายนี่มึงยังนอนชิวเมียมึงไปนู่นแล้วอ๋อยังยังยังมีความพยายาม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะฮะที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะฮะแหมก็กลับมาพบกับเกมเกรียนๆนะครับอย่างเกม Just Cause สาม นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็กราฟิกภาพนี่ค่อนข้างที่จะสวยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันกากนะครับเกมก็เลยลดราคาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเหลือแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ มึงจะลดโหดไปไหนเนี่ยก็สำหรับตอนนี้นะสองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะแฟนๆชาว SkizTV นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะใครที่กำลังมีแฟนนี่ก็ขอให้รักกันนานๆนะครับใครที่กำลังจะมีก็ขอให้สมหวังนะฮะการเงินนี่ไม่ขาดสายนะครับเอานะก็สำหรับวันนี้เราจะมาเกรียนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อความเกรียนโดยเฉพาะนะฮะใครที่อยากเล่นเนื้อเรื่องในเกมนี้โคตรกากนะครับบอกได้เลยก็คือเราต้องมาเกรียนกันเต็มๆเลยนะมาสำหรับวันนี้ Let's go ว้าวน่าเปิดตัวแบบคลิปที่แบบ สวยงามอร่ามตานะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงว่าผมจะตกตายนะเพราะว่าเกมนี้นี่อุปกรณ์การเล่นมันเยอะ นี่ เกมนี้นี่มีอุปกรณ์การเล่นเยอะมากๆเลยนะครับทั้งอ่าวิงสูตรนะแล้วก็เรื่องอาวุธปืนนะครับแล้วก็รถถังรถลาอาวุธขี่นะเพียบนะครับแถมเราจะมีอุปกรณ์ในการเกรียนชาวบ้านได้ด้วยนะเรียกว่าครบสูตรครบสูตรครบสูตรเรื่องความเกรียนชึบเน่ดึง ชึบเอาเลยป้าย <laughs> เลยป้าย นี่ลงทะเล โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ายน้ำก่อน นอนเกียน <laughs> นอนสบายเลยมึง <laughs> เราจะมีสลิงนะครับเกมนี้จะมีสลิงนะในการที่เราจะเอาไว้เล่นกับชาวบ้านได้นะครับเอาไว้โหนนู่นนี่นั่นนะพอเราโหนปั๊บจากนั้นเราก็สามารถดึงมันลงไปได้นะ เอานะ ไปตรงนู้นไปตรงนู้น <laughs> อันนี้เราไปแน่นอน <laughs> ลงไปนู่นเลยมึงในเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องนะครับจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับเราเนี่ยจะเป็นฝั่งตัวโกงนะก็คือฝั่งกบฏนะครับแต่ว่าฝั่งดีเนี่ยจะเป็นฝั่งร้ายนะครับงงเด็กก็คือฝั่งรัฐบาลของเกมนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่แบบเลวทรามนะครับคอยข่มขู่ประชาชนนะฮะเรานี่เป็นกบฏนะครับคอยมาช่วยเหลือประชาชนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าช่วยเหลือจริงหรือเปล่านะครับเอออันนี้จะเป็นกองกำลังฝั่งเรานะ ทำอะไรกันเนี่ย เอาเล่นไพ่มึงอู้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 งาน <laughs> อีนี่ อีนี่ก็อู้งาน มึงสองคนไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันเจอกันนะ <laughs> เอาต่างคนก็ต่างอยากไปนะ เอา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 ปล่อยก็ได้ปล่อยอ่าต่างคน อ่าไม่ไปอีนี่ไม่ไปเอา ชาวบ้านบอกชิบหายแล้วกูซวยแล้ว เรื่องระเบิดนี่ไม่เป็นรองใครจริงเลยนะครับเกมนี้ แหม เดี๋ยวนะ ผมอยากจะไปเที่ยวเล่นเกรียนๆนะมีอะไรให้เราเกรียนบ้างเอ่ยป้ามึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องมองหน้าต้องมองหน้าเลยป้า ป้าไป ป้าไปแขวนกับเสาไฟฟ้า ป้าไปแขวนกับเสาไฟฟ้า เอาเสาไฟฟ้าหักเลย ป้าไปไหน ป้าเป็นคนน่าสงสารเลยเออเออเออแค่ระเบิดยังเกรียนขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องสืบว่า อุปกรณ์อาวุธนี่จะเกรียนขนาดไหนนะอ่าอีทีนี่คุยโทรศัพท์เพลิน ติดโซเชียล มึงไปอยู่โน่นเอาไป <laughs> ไปเป็นเป้าให้เรานะครับอ่ะนะตอนนี้ อีนี่เป็นเมียไปเหรออ่ามึงมึงไปด้วยอ่ามึง ทำไมมันเหมือนผูกคอตายอย่างนั้นวะ ไปห้อยอยู่ด้วยกันเลยอ่ะเราจะไปยิงมุมสูงนะอ่ามาตรงนี้นะครับชึบ สามสองหนึ่งปู๊ ยุตัวโคลามาส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน อย่างที่เห็นนะครับเกมนี้ความสมจริงเนี่ยไม่มีนะครับเอาความเวอร์ไปก่อนนะเรียกได้ว่าเอาไว้เกียนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่านะครับเอ พวกเราได้ยืนรอบนรถแล้ว มา ไปแว้นกันดีกว่านะน้องนะ อืมโอ้ยเป็นสาวๆเลยนะข้างบน มันหมอนดูธรรมชาติเรียกได้ว่าเกมนี้นี่แผนที่มันกว้างมากเลยครับแถมยังมีสัตว์ เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำว่ามีสัตว์ โอ้ยน้องกวาง น้องกวางตายแบบ โอ้เรานี่กลายเป็นคนไม่รักธรรมชาติเลยนะ มานี่เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลรักษาสัตว์นะครับ <laughs> กวาง กวางน้อยคอยรักนะตามเรามาลูก โอ้โห ชีวิตกวางไม่โคตรน่าสงสารเลยนะคุณผู้ชม เออเราเบื่อเบื่อก็ ทิ้งได้นะ รถ รถกูไปไหนแล้ววะนี่มา อึ๊บนี่ รถสะเทินน้ำสะเทินบก ฝากเผากวางได้นะ แบม อุ้ย ซากรถนี่กระเด็นขึ้นมาเลยเว้ย แลมแลม มาเราจะไปเกมกันอีกนะฮะว่าเกมนี้มันมีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างนะครับรู้สึกว่าเกมนี้นี่มีอะไรแบบแปลกๆเยอะ เน้นความฮานะเอาไม่สมจริงนะครับแล้วแผนที่ก็โคตรกว้างเลยนะ นะคุณผู้ชมดู นะครับแผนที่นี่ จี ที เอ นี่เรียกว่าน้องเลยนะฮะจริงๆคือเกมนี้เนี่ยมันมีคนทำนะครับตั้งแต่การเดินตั้งแต่ข้างบนสุดนะไปจนที่ข้างล่างสุดนะครับใช้เวลาเดินทั้งหมดเก้าชั่วโมงนะฮะ เก้าชั่วโมงกว่านะครับมีคนทำจริงๆ แม่เรียกได้ว่า ไม่รู้ว่าขยันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ กวาง <laughs> กวางน้อยคอยรักอีกแล้ว มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย <laughs> กวางเดินอากาศนะครับโอ้เอา พอกูมาปั๊บนี่รู้ทัน เดี๋ยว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 มีอะไรตรงนี้อีกเนี่ย <laughs> หนีมาติดตรงนี้อีกนะ อีนี่ก็เช่นกันนะครับแพะรับบาป โธ่เอ้ยน้องแพะกับน้องกวาง มา ตามรถคันนั้นไปนะอ่าไปลูก อ่าไปเลยลูก ไปไหนนะ อ๋ออยู่นี่ โอ้ยน่าสงสาร แพะบอกมึงทำอะไรกับกูเฮ้ยมีกวางตัวผู้ อ่ามาติดตรงนี้ วันนี้กวาง <laughs> วุบไปดูแล้ว อีนี่ อีนี่ก็ไปเฮ้ยรถหรูรถหรูรถหรู รถหรูฮะอ๋ออ๋อดิฟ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 มึงอะมานี่ เกะกะ แหมปล่อยสลิงกัน ทำไมมันรถรถกูแรงกว่าทำไมโดนดึงวะเนี่ยเดี๋ยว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  ปล่อยสลิง อีนี่ ไปกันตรงนู้น เอารถมันรถอีนี่ไปเนี่ย <laughs> ชนใหญ่แล้ว คือจากใจเลยนะครับแผนที่ในเกมนี้นี่ใหญ่กว่า จี ที เอ มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนี่ เรียกได้ว่า จี ที เอ นี่เด็กๆเลยนะแต่ว่ามันเก็บรายละเอียดแผนที่ค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันเนาะนะฮะแต่ว่าแผนที่เนี่ยมันใหญ่มากนะครับถ้าเราเดินจากข้างบนสุดไปจนล่างสุดของแผนที่เนี่ยใช้เวลาเก้าชั่วโมงนะฮะถ้าเดินเอานะไม่บินเอานะเรียกได้ว่ามันมีคนลองแล้วนะครับโคตรเสียเวลาชีวิตเลยเก้าชั่วโมง แหม ชึบ รถรถไม่ใช่รถกูสำหรับในเกมนี้นะครับในเรื่องการทำลายล้างเนี่ยค่อนข้างที่จะสมจริงนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในสะพานนะครับในสะพานเลยบนสะพานนะเดี๋ยวผมจะไป ทำอะไรให้คุณผู้ชมดูนะฮะมันเป็นภารกิจแบบไมเคิลเบย์คือการระเบิดนะครับเราต้องไปที่ใต้สะพานก่อนนะอันดับแรก ชึบ อึบ เกาะนะจากนั้นก็เอาระเบิดขึ้นมาวางนะชึบหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปอีกหนึ่งอันอึบนี่ สี่ ห้าเอาละครับณจุดจุดนี้ กูไปละ เราต้องรีบไปก่อนนะฮะ เพื่อความเป็น สิริมงคล เห็นก่อน อึบอ่า นี่ วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีเรือข้างล่างนี่แบบ คงเงิบ กูทำอะไรของกูเนี่ยสกี อ่ามึงขี่เจ็ตสกีมามึงแว้นแว้น แว้นบนบกยังมีแว้นในน้ำ ออกไปอีดอก <laughs> เอาละมาเราจะพาคุณผู้ชมนะไปขับรถเล่นเอ้ยไปขับเรือเล่นกันดีกว่านะ แหมน้ำทะเลนี่สีสวยจริงนะ สีดูหุ้มกันเลยทีเดียวคือมันทำน้ำทะเลแบบเป็นสีมันใสกว่านะฮะมันดูไม่ค่อยสมจริงนะครับแต่ว่ามันถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนแล่นเรือยอช อึ๊บ Hello Hello my friend นะ โยนทิ้ง <laughs> นี่คือการ ขโมยเรือนะแบบลูกผู้ชายนะครับเรียกได้ว่าเจอหน้าเนี่ยกูโยนทิ้งอย่างเดียวเลย จากใจเลยนะฮะ ผมว่ามาแบบนี้นี่เร็วกว่าเรือแน่นอนนะครับ <laughs> ใช้การอะแดปกลางร่มแล้วก็ล่อนแบบนกชึบเฮ้ยทางซ้าย ทางซ้ายนี่ไม่มีเครื่องบินด้วยนะครับ ชึบอ่า สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ว่าไงเพื่อน สวัสดีครับนะ เอ้าผู้หญิงหรอแหละอีดอก นี่ แล้วก็ข้างหลังนะอ่าเจอกันลูก อ่า <laughs> อีนี่นี่คงไปสบายนะนะ ใครเป็นปลาโลมาอยู่ใต้น้ำนะ สามสองหนึ่งอืม เฮ้ยผมว่าไปเล่นแถวๆชายหาดดีกว่านะ นะเดี๋ยวดึงปั๊บ ล่อน นี่เขาเรียกว่าสุดยอด สุดยอด ฮึบแม่ <laughs> ถลายลงดินเลย เออลุงครับ ลุงเป็นอะไรครับจะปีใหม่อยู่แล้วเนี่ยทำไมชีวิตดูไม่ happy เลย เอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยสองพันสิบเจ็ด คำว่าเหงาหำเนี่ยตัวเท่าบ้าน <laughs> ลุงเนี่ยไม่ได้เคยสัมผัสผู้หญิงมาสี่สิบกว่าปีจนจะแก่ตายอยู่แล้วเนี่ยเอ็งคงเข้าใจหัวอกลูกผู้ชายลุงใช่ไหมลุงไปหากะหรี่กะหรี่มันยังบอกไม่เอาลุงเลยมันบอกลุงไม่มีเงินไม่ได้แอมลุงก็เลยมานั่งเครียดอยู่ริมทะเลอยู่คนเดียวเนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่คนเขามีคู่เขาไปนั่งเขาดาวกันลุงเห็นแล้วลุงก็อยากตายเนี่ยหลานเอ้ย อ่าอึ๊บอ่าแล้วลุงก็ไปตรงนู้นนะลุงนะอึ๊บอ่าจากนั้น อึ๊บ <laughs> เอาลุง ลุงไปไหนนะ ลุงไป <laughs> นกแม่งคงงง <laughs> ลุงนี่ก็ชิว ชิว ลุงมึงชิวกันไปแล้วลุงไปตรงนู้นไป อ่าไปห้อยตรงนู้นอ่าโอเคอยู่นู้นนะเป็นอนุสรณ์สถานนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศโซนเมืองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราสามารถเล่นกับผู้คนได้นะครับเอาอีอีเจนี่ก็ ไม่กลัวเป็นมะเร็งเต้านมเหรอเจ๊ นะไม่กลัวเป็นมะเร็งเต้านม อ่าเอาไปแขวนตรงนี้ อึ๊บอ่าแขวนตรงนี้ ขึ้น <laughs> ห้อยตอกแหน่งดูนะ เราสามารถตึงกางเขนมันได้ไหมตึ๊บแล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ เอา ระเบิดอ้าว ไปถีบหน้ามันทำไมเนี่ย ชึบ อ่า <laughs> หน้าตามึงกำลังเท่เลย <laughs> หน้าตามึงหน้าตามึงกำลังแบบดูดีมีออร่าอ่าเอาหมุนติ้วอยู่นั่นแหละเจนะ อีป้าอีป้าอยากเล่นเหรอป้าได้ได้ได้ไปไปไปป้าไป <laughs> เออ โอ้ คันนี้นี่ถอยกลับเลยมึงถอยกลับมึงจะไปไหนฮะ อ่ะมาดิ ไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปติดไอ้นู้นต่อ เดี๋ยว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 โอ้ยนี่หนีหนีชนแล้วหนีชนแล้วหนีฮะชนแล้วหนี เอาเราชิบหายเลยนี่ เอามอไซค์มอไซค์ มอไซค์ไอ้นี่ป้าป้าป้าอยากขึ้นบิ๊กไบค์แบบป้าเออป้าเอาบิ๊กไบค์หล่น โถ่เอ้ย แหม ลงมาดิมาลงมา ผมพาไปขับรถเล่น มาดิมาดิมาดิ เออมันมีแรงโน้มถ่วงของโลกด้วยนะครับ ลุงตามกำลัง <laughs> ลุงกำลังมาแล้วนะโอ้ลุงบอกหายคันหลังพอดีเลยลูก เอ้ยเติมน้ำมัน ลุงผมฝากเติมน้ำมันหน่อยนะลุงนะ เออโอเค เจอกัน ส่วนเราก็ไปคันนู้นดีกว่านะ เจอกันนะลุงนะ บ๊ายบาย ไม่ระเบิดสักทีวะ แบม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Just Cause สาม ในวันนี้นะฮะก็ถือว่ามาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นี่ไม่ไม่ได้มาเล่นจริงจังนะฮะเพราะว่าอาจจะต้องไปรีบกินข้าววันปีใหม่นะครับนะก็สำหรับใครนะที่ชอบเกมนี้นะครับอยากให้เล่นต่อหรือว่ามีอะไรแนะนำนะก็ฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับนี่ลอดช่องขอบคุณทาง จี ทู เอ ดอท คอม นะครับที่คอยสนับสนุนนะและทาง NVIDIA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม ชึบกูมาแล้ว